ครับเรียนท่านนิติเอื้อจรัสพันธ์นะครับท่านผู้พิพากษาอาวุโส ศาลอุทธรณ์ ท่านนายอำเภอปากช่อง ท่านคณะชนศรีเจริญ ท่านคมกิจ ลิมปัญญาเลิศ นายกเทศมนตรีเมืองปากช่อง ท่านผู้กำกับ วีรพลระเบียบโพ ครับ ผมนายกุลศรีมิ่งมงคลกุล รวมทั้งคณะกรรมการของสมาคม รู้สึกยินดีตื่นเต้นนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับพวกเรา มาในงานสังสรรค์ในค่ำคืนนี้หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขและสนุกสนานกับงานนะครับ งานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 53 ที่มาของสมาคมเรานะครับได้ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2506 ในสมัยนั้นเป็นคณะอนุกรรมการนะครับของสมาคมฮากานครราชสีมา เพื่อดูแลชาวปากช่อง ชาวฮากาในปากช่องนะครับแต่ต่อมาในปี 2547 คุณสุรชัย จิรสุวรรณพงศ์นะครับก็เห็นว่าชาวฮากาในปากช่องมีจำนวนมากแล้วก็อยากจะให้เปิดกว้างขวางขึ้นนะครับก็ได้จัดตั้งเป็นสมาคมฮากาปากช่องเพื่อช่วยเหลือดูแล พรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องชาวฮากานะครับ ให้มีความรักใคร่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีกัน ในปีพ.ศ. 2551 ฮากาปากช่องมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพฮากาปิงปองระดับประเทศนะครับมีสมาชิกฮากาจากทั่วประเทศ 38 สมาคม มาร่วมงานแข่งขันปิงปอง มีผู้ติดตามและนักกีฬา มาประมาณ 1,000 คนทำให้เงินปากช่องหมุนเวียนได้ประมาณ 10 ล้านบาทในครั้งนั้นนะครับก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากท่านนายกคมกิจลิปยาเลิศเอื้อเฟื้อสถานที่เขาแคนและก็ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงาน ทำให้ ผู้แขกผู้มาเยือนนะครับร่วมพันคนจากทั่วประเทศได้รับความประทับใจอย่างดียิ่ง นะครับต้องขอขอบคุณท่านนายกคมกิจอีกครั้งนะครับที่ได้สร้างชื่อเสียงให้ชาวปากช่อง นะครับ แล้วก็ในโอกาสใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ท่านเคารพนับถือ จงอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ที่มาในวันนี้นะครับและก็ทุกท่านมีความสุขสมประสงค์สมความปรารถนาทุกประการมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง นะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับสวัสดีครับ